เรื่องเล่าชาวอีสานเสนอ ตำนานปู่อือลือ บึงโขงหลง ถ้ำนาคา จังหวัดบึงกาฬ เล่าเรื่องโดยท้าวคำแบง บึงโขงหลง เดิมเป็นที่ตั้งเมืองชื่อว่ารัตภานคร มีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนคร มเหสีชื่อว่านางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง เจ้าชายฟ้ารุ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด และมีพระสิริโฉมงดงาม ขณะที่เพิ่นเกิด เกิดปรากฏการณ์ท้องฟ้าสว่างไสวไปทั่วเมือง จึงได้ชื่อว่าเจ้าชายฟ้ารุ่งนั่นเอง เมื่อใหญ่ขึ้น เจ้าชายฟ้ารุ่งได้พบฮักกับนางนาคลินทรณี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราช ที่ได้แปลงร่างขึ้นมาเที่ยวเมืองมนุษย์ โดยเจ้าชายฟ้ารุ่งเองก็บ่ได้ฮู้ว่านางเป็นนางพญานาค ฮู้แต่ว่าเป็นธิดาของเจ้าเมืองที่อยู่ไกลออกไป หลังจากได้พบฮักไปมาหาสู่กัน ก็ได้ตัดสินใจอภิเษกสมรสกัน ทางฝ่ายฝั่งเมืองบาดาลตอนแรกก็ห้ามบ่ให้ทั้งสองอภิเษกสมรส แต่ขัดใจลูกสาวบ่ได้ ก็เลยได้ปล่อยเลยตามเลย ลูกสาวเดียว นางคือบ่เชื่อพ่อ นาคกับคนครองคู่สมสู่กันบ่ได้ ตามตำนานเล่าว่า จัดงานถึงเจ็ดมื้อเจ็ดคืน หลังจากพิธีอภิเษกสมรสผ่านไป องค์พญานาคก็ได้นำเครื่องราชกุฏภัณฑ์มากำนัลต่อพระเจ้าอือลือราชา ซึ่งประกอบไปด้วย แก้วแหวนเงินทองกองท่วมหัว ทั้งสองได้อยู่กินฉันสามีภรรยาเป็นเวลานานถึงเจ็ดปี ก็บ่สามารถสิมีผู้สืบสายสกุลได้ นางนาคนครินทรานีคิดหลายขนาด คิดหลายจนเป็นสาเหตุให้นางล้มป่วยลง ร่างกายก็อ่อนแอลงอ่อนแอลง ท้ายที่สุด มนต์ที่แปลงกายให้เป็นมนุษย์ก็เสื่อมลง เฮ็ดให้กลายร่างเป็นงูใหญ่นอนอยู่ในห้องบรรทม นางกำนัลเข้าไปเห็น ฮ้องหวีดสิเป็นสิตาย ฮ้องฟ้าวมาบอกเหล่าเสนาอำมาตย์ มีงูใหญ่มากินพระชายาเจ้าฟ้ารุ่งแล้ว องค์พญาอือลือราชากับเจ้าฟ้ารุ่งฮู้เรื่องเข้า ได้นำทหารกล้ามาจับงูใหญ่ ในขณะที่กำลังสิฆ่างูใหญ่ นางนาคลินทรานีฮู้สึกโตได้แปลงร่างกลับมาเป็นมนุษย์คือเก่า เฮ็ดให้องค์พญาอือลือราชากับเจ้าฟ้ารุ่งได้ฮู้ว่า แท้ที่จริงนั่น นางบ่แม่นคน แต่เป็นนางพญานาคแปลงโตมา ข่าวนี้ได้แพร่ขยายสะพัดออกไปทั่ว ไทบ้านไทเมืองตกอกตกใจ เหล่าเสนาอำมาตย์ก็พากันลงความเห็นว่า สมควรให้นางนั้นหย่าร้างกับเจ้าชายฟ้ารุ่ง และขับไสไล่ส่งนางออกจากเมืองไป เพราะเห็นว่ามนุษย์กับนาคบ่สมควรครองคู่สมสู่กัน นาคให้อยู่ส่วนนาค คนให้อยู่ส่วนคน นางนาคลินทรานีซมซานกลับไปเมืองบาดาล ฮ้องไห้ไปหาพระราชบิดา พระราชบิดาพญานาคเบิ่งหน้าลูกสาวแล้วสูนแฮง ฮ้องตะโกนเสียงดังว่า กูบอกแล้วว่านาคกับคนครองคู่สมสู่กันบ่ได้ งานอภิเษกสมรสบ่ควรเกิดตั้งแต่แรก จั่งใดก็ตาม เมื่อหย่าร้างหมางถิ่มกันแล้ว กูต้องไปเอาเครื่องราชกักุภัณฑ์อันได้แก่แก้วแหวนเงินทองกองท่วมหัวกลับคืนเมืองบาดาล ว่าแล้ว องค์พญานาคก็ได้ขึ้นมาทวงสมบัติกับพญาอือลือราชา แต่ปรากฏว่า องค์อือลือราชาบ่สามารถคืนให้ได้ เพราะว่าเพิ่นได้นำทรัพย์สมบัติไปใช้ แล้วทรัพย์สมบัติบางส่วนนั้นก็ไปรวมกันกับสมบัติของเมือง เฮ็ดให้แยกแยะบ่ได้ว่าอันใดเป็นของพญานาค อันใดเป็นของเมืองรัตภานคร ซ้ำมีหยัง องค์อือลือราชากับเหล่าเสนาอำมาตย์ก็เฮ็ดท่าทีแบบหมิ่นเกียรติขององค์พญานาคนำ ลูกเจ้าของเป็นนาคก็ยังปล่อยมาเอาผัวเป็นคนอยู่น้อ ปากคนมันยาวคือจั่งปากกา ฮ้ายกว่าปากหมาเห่าหอนสอนบ่จำ องค์พญานาคบันดาลโทสะสูนแฮง นำไพร่พลจากเมืองบาดาลขึ้นมาหมายมั่นถล่มเมืองรัตภานคร พวกสูให้แสดงฤทธิ์มุดผ่าแทรกดินจนเมืองยุบจมลงไป อย่าให้กูเห็นยอดราชวัง แต่จงเหลือไว้เพียงแดนพุทธาอาณาเขต อย่าได้ไปต้องเพิ่น เหล่าบริวารพญานาคก็ได้ทำลายเมืองรัตภานครจนย่อยยับกลายเป็นบึงโขงหลงในปัจจุบัน ส่วนแดนพุทธาอาณาเขตที่บ่ได้ไปแตะต้อง ปัจจุบันก็คือที่ตั้งของวัดสามแห่งได้แก่ วัดดอนแก้ว วัดดอนโพ กับวัดคอนสวรรค์ นางนาคลินทรานีพอทราบข่าวว่าพ่อพาไพร่พลขึ้นไปถล่มเมือง ก็ได้ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งสวามี หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ จึงแปลงกายเป็นนาคใหญ่เลื้อยบิดซ้ายบิดขวาตามหาผัวไปฮอดแม่น้ำสงครามแล้วลงแม่น้ำโขง ทางที่นางเลื้อยไปกลายเป็นลำห้วย ชื่อว่าห้วยน้ำเมาหรือเมาในความรักในปัจจุบัน ซึ่งห้วยนี้ก็เลยเป็นทางเชื่อมไปแม่น้ำสงครามได้ใช้สอยจนฮอดคุมื้อ ส่วนพระอือลือราชาบ่ได้สิ้นพระชนม์กับเหตุการณ์นี้ แต่ถูกจับตัวได้ แล้วถูกสาปโดยราชบิดาพญานาค มึงหมิ่นเกียรติเหล่าพงศ์พันธุ์พญานาค กูขอสาปให้มึงกลายเป็นพญานาค เฝ้าเมืองฮ้างใต้น้ำ อันสิถูกเอิ้นว่าบึงโขงหลงต่อไป ให้มึงเฝ้าอยู่นี่ จนกว่าสิมีเมืองใหม่เกิดขึ้น มึงถึงสิล้างคำสาปของกูได้ องค์ราชบิดาพญานาคกลับคืนเมืองบาดาล พร้อมกับตั้งกฎพญานาคขึ้นว่า ห้ามให้ครองคู่สมสู่กับมนุษย์ นาคตนใดบ่เฮ็ดนำต้องถูกสาปให้กลายเป็นหิน ซึ่งกฎพญานาคนี้ก็เป็นที่มาขององค์พญานาคที่กลายเป็นหินที่ถ้ำนาคาภูลังกานั่นเอง เรื่องเล่าเล่าขานมานานปี อยู่ดีๆเมืองบึงกาฬกลายเป็นจังหวัด องค์อือลือราชาพ้นคำสาปให้พรต้องประสงค์เงินคำกำแก้ว ฮ้องหาลูกหลานบริวารเก่าก่อน ให้กลับคอนธานีมาคืนที่พ้อหน้า สิ่งใดอยากได้เอ่ยคำวาจา ถ้าบ่ผิดศีลธรรมจรรยา จะหาสู่ให้สมใจ